บางครั้ง ความกลัวไม่ได้มาจากเสียงกรีดร้อง แต่มาจากความเงียบ ความเงียบที่แฝงอยู่ในม้วนวิดีโอเก่าๆ ความเงียบที่แฝงตัวอยู่หลังภาพทีวีขาวดำ เธอผู้เป็นมากกว่าผี เธอเป็นเหมือนคำสาป ผีซาดาโกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทำเนียบหลอนภาพยนตร์ คืนนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่โลกแห่งความหลอน ไปกับเรื่องราวที่ถูกเล่าผ่านแผ่นฟิล์มของโลกภาพยนตร์ TheRing หรือในชื่อดั้งเดิมของญี่ปุ่นว่า ลิงุ ไม่ใช่แค่หนังผี แต่มันคือตำนานสมัยใหม่ที่ปลุกชีวิตให้กับคำสาปด้วยวิดีโอเทปหนึ่งม้วน เรื่องเริ่มต้นจากเทปปริศนาไร้ชื่อ ที่หากคุณเผลอกดเพลย์ มันจะเล่นภาพแปลกประหลาดสลับไปมา ตัดต่อแบบไม่มีที่มาที่ไป แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น และในสายโทรศัพท์นั้น ไม่มีใครพูด มีแต่เสียงกระซิบแผ่วเบา ที่บอกเพียงว่า อีกเจ็ดวัน คุณจะตาย ผู้ชมเทปแต่ละคนถูกพบว่าเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ ดวงตาเบิกกว้าง ใบหน้าบิดเบี้ยว เหมือนกำลังตกใจกับบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น แต่ผู้ชมไม่รู้ว่า ภาพในเทปนั้นคือเงื่อนไขของคำสาป และหญิงสาวที่อยู่เบื้องหลังคำสาปนั้นกำลังมองอยู่อีกฝั่งของหน้าจอ ชื่อของเธอคือซาดาโกะ ซาดาโกะไม่ได้เป็นแค่ผีสาวผมยาวในหนังสยองขวัญ เธอคือร่างเงาที่ผสมระหว่างตำนานพื้นบ้านญี่ปุ่น กับความกลัวที่ฝังรากในจิตใต้สำนึกของผู้ชมทั้งโลก ชื่อของเธอถูกวางรากฐานมาจากตำนานโบราณ ชื่อว่าโอคิคุ หญิงรับใช้ผู้ถูกใส่ร้ายและถูกโยนร่างลงในบ่อน้ำ เธอเสียชีวิตพร้อมกับความอาฆาตที่ไม่มีวันหลุดพ้น วิญญาณของโอคิคุกลับมาในรูปของอนเรียว หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกกันว่าผีอาฆาต ผีที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และจะไม่หยุดจนกว่าผู้ที่ทำร้ายเธอจะได้รับผลกรรมนั้นคืน รูปลักษณ์ของอนเรียวกลายเป็นแม่แบบของผีผู้หญิงญี่ปุ่น นั่นก็คือ ผมยาว เสื้อขาว เงียบ และมองคุณจากในเงามืด ซาดาโกะคือการนำตำนานนี้มาผสมผสานกับความกลัวยุคใหม่ เพราะเธอไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ในวัดร้าง หรือป่าลึก แต่ซ่อนตัวอยู่ในสื่อที่คุณใช้ในชีวิตประจำวัน จากบ่อน้ำโบราณ เธอกระโจนสู่หน้าจอทีวี และคำสาปโบราณ เธอกลายเป็นคอนเทนต์มรณะที่เมื่อคุณกดเพลย์เธอก็จะรู้ทันทีว่าคุณกำลังดูเธออยู่ ในอดีต ผีมักสิงอยู่ในวัดร้าง บ้านเก่า หรือพื้นที่ที่มนุษย์ไม่กล้าย่างกราย แต่ไม่ใช่ซาดาโกะ เธอเลือกอาศัยอยู่ในวิดีโอเทป สื่อบันทึกภาพที่ครั้งหนึ่งเคยครองโลก เธอบันทึกคำสาปลงในภาพเคลื่อนไหว ตัดต่อด้วยภาพที่ไร้ตรรกะ ซ่อนเสียงกระซิบและจังหวะกระตุก ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่ามีความผิดปกติบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แล้วเมื่อคุณดูมันจนจบ โทรศัพท์ก็จะดังขึ้น เสียงนั้นไม่ใช่ใคร แต่คือซาดาโกะ ที่รู้แล้วว่าคุณได้เห็นเธอแล้ว และเธอจะมาหาคุณภายในเจ็ดวัน TheRing ไม่ใช่แค่หนังผี แต่มันคือคำเตือนว่าเทคโนโลยีก็เป็นประตูของวิญญาณได้เช่นกัน และนั่นคือสิ่งที่หลอนที่สุด ซาดาโกะไม่ได้ไล่ล่าคุณ เธอแค่รอ รอให้คุณเป็นฝ่ายเล่นวิดีโอนั่นเอง เพราะเหยื่อของคำสาปนี้ไม่ได้ถูกบังคับ แต่เป็นเขาเองที่เป็นคนเลือกที่จะดูมัน คุณรู้ว่าเทปนี้มีคำสาป แต่คุณก็ยังอยากรู้ว่าในนั้นมีอะไร คุณกดดู แล้วคำสาปก็เริ่มทำงานของมัน มันไม่ใช่ผีหลอกคนธรรมดา แต่มันคือคนยินยอมให้คำสาปเข้าสู่ตัวเอง ด้วยน้ำมือของตัวเอง คุณเคยกลัวอะไรบางอย่าง ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ามันมาก่อนไหม ซาดาโกะแทบไม่เคยเผยใบหน้าของเธอเลย เธอปรากฏเพียงเงา เพียงเส้นผมยาวสีดำที่ปิดใบหน้า ร่างกายขาวซีดที่คลานมาอย่างช้าๆออกจากหน้าจอ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เธอน่ากลัวที่สุด เพราะมนุษย์เรากลัวในสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน และจินตนาการของเราเองนี่แหละ คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีตัวจริงหลายเท่า ซาดาโกะไม่ต้องตะโกน ไม่กระโจน ไม่โผล่หน้ามาให้คุณตกใจ เธอเพียงแค่ค่อยๆเคลื่อนไหว แล้วปล่อยให้คุณเป็นคนสร้างภาพในหัวเองว่าใบหน้าของเธอเละขนาดไหน ดวงตาของเธอมีอะไรอยู่ข้างใน นี่คือเทคนิคการหลอกหลอนแบบญี่ปุ่นที่เรียกว่าความเงียบทำร้าย พวกเขาไม่ใช้เสียงกรีดร้อง แต่ใช้ความนิ่ง ไม่ใช้ความเร็ว แต่ใช้ความเชื่องช้า จนคุณเริ่มจินตนาการต่อไม่ไหว และเมื่อคุณจินตนาการต่อไม่ไหว สมองของคุณจะเริ่มเติมเต็ม ความน่ากลัวที่เลวร้ายที่สุดลงไปด้วยตนเอง ผีที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ผีที่คุณเห็น แต่มันคือผีที่อยู่ในหัวสมองของคุณเอง และซาดาโกะ เธอไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียว เธอไม่เคยคำราม เธอไม่ต้องร้องไห้ เธอแค่อยู่ อยู่เงียบๆ อยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ TheRing เวอร์ชั่นญี่ปุ่น ถูกรีเมคโดยฮอลลีวูดในปีคริสตศักราช สองพันสอง เปลี่ยนชื่อซาดาโกะเป็นซามาร่ามอร์แกน เปลี่ยนจากบ่อน้ำญี่ปุ่นเป็นบ่อน้ำกลางฟาร์มฝรั่ง แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือความกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น ซามาร่ายังคงมีผมยาวปิดหน้า ยังคงค่อยๆคลานออกจากทีวี และยังคงรอให้เราเลือกดูด้วยตัวเอง เมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ คำสาปในวิดีโอก็เปลี่ยนรูปไปด้วย ซาดาโกะปรากฏตัวในโฆษณา ปรากฏตัวในคลิปของ YouTube ปรากฏตัวในคลิปของ TikTok ซาดาโกะไม่ได้อยู่ในวิดีโอเทปอีกแล้ว เธออาจอยู่ในมือถือของคุณ อยู่ในคลิปที่ autoplay ขึ้นมาเอง ตอนตีสาม อยู่ในวิดีโอที่คุณเผลอกดโดยไม่ตั้งใจ และบางที ซาดาโกะอาจไม่ใช่แค่ผีสาวในหนัง แต่อาจเป็นตัวแทนของสิ่งที่เราเสพติด สิ่งที่เราเปิดดู ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเราไม่รู้แล้วว่าอะไรควบคุมใครกันแน่ ซาดาโกะคือความกลัวที่ไม่มีรูปร่างตายตัว เธอเปลี่ยนไปตามยุคและยังคงอยู่ อยู่ในเฟรมใดเฟรมหนึ่งของหน้าจอที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้ ซาดาโกะไม่ได้จากไปไหนจริงๆ เธอไม่เคยจากหน้าจอของคุณ แม้จะเปลี่ยนไปเป็นแค่แสงเลือนลาง ในยุคที่หน้าจอวิดีโอ กลายเป็นหน้าจอมือถือและคอมพิวเตอร์ ความกลัวที่ยังตามติดคุณ เหมือนเงาเธอที่ยืดยาว บางทีตอนนี้ เธอกำลังมองคุณอยู่ ผ่านเฟรมภาพ ผ่านแสงสีที่คุณไม่ทันได้สังเกต และคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้คุณคือ เธอยังอยู่ในวิดีโอที่คุณดูอยู่หรือเปล่า เธอยังอยู่ในเฟรมภาพนั้นหรือไม่ อย่าลืม คำสาปเริ่มต้นด้วยความเชื่อ และเธอรอให้คุณเชื่อ และนี่ก็คือทำเนียบหลอนภาพยนตร์กับ ShadowTalk ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้กันด้วยนะครับ และฝากกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปของทำเนียบหลอน สวัสดีครับ